ในประวัติศาสตร์ได้เขียนไว้ว่า
แก่ครับ
สระที่หน้าโบสถ์เนี่ยเป็นว่าสระน้ำแกงนี่เนาะ
อืมครับ
และทีนี้อยู่มาอยู่ไปก็ได้มาอยู่อาตมาเป็นคนสุโขทัย แล้วมาอยู่ที่นี่เมื่อปีสองเก้า
อืมครับ
แล้วก็สนใจในเรื่องนี้พอสมควร
อืม
ก็เลย ได้ไปอยู่ในท่าเพื่อก่อนสาวปี
อันนี้มัน
แล้วยี่สิบปีแล้วก็กลับมาอยู่นอกได้แห่งสิบกว่าปี
อัน
ตั้งแต่ปีสี่เจ็ดมานี้
อันนี้คณะเชียงหยันเนาะ
ที่คณะเชียงยานี่นะ
อันปุ่นคณะอัน
แล้วก็ได้รับผู้ดูแลที่จะต้องเอาเอาหญ้าออกจากสระเนี่ย
อืมครับ
เดือนละครั้ง
อืม
แต่มันมี มีก้อนหินอยู่ก้อนหนึ่ง ที่ข้างต่อระบายฮะ มันเกิดโคลงเคลงจะตกลง
ครับ อืม ครับ
ก็เลยให้พระจะอากาว่าจะให้พระเรนเอาออกแล้วเอาปูนเข้าใส่แล้วจะเอาอุดเข้าใส่เหมือนเดิม
ครับ
ก็กลัวว่ามันจะตกถึงคนถึงเรนก็เลยเอาเอากลับเข้าไปแล้วเอาไม้เข้าจิตจิตจิตไม่หัน
อ๋อครับ อืม
แล้วก็เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่ผ่านมานี้เจ้าอาวาสก็อยากจะพัฒนาท่านนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยว ก็ จัดการเอาจะขุดลอกรูบ่อปลานี้เพราะตั้งแต่ไม่เป็นบ่อมาได้มันยังไม่เคยขุดลอกทำเชื่อร่างร้านสี่ชั้นตั้งรถตัดกลางหัน
ครับ
ครับ
แล้วก็ใจลอกดึงขี้เลนขึ้นก็จะดึงขี้เลนขึ้นต้องใช้เวลาสูบน้ำตั้งแต่แปดโมงเก้าโมงไปจนถึงสิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงและตอนบ่ายสองชั่วโมงที่เอาขี้เลนขึ้นใช้เวลาแค่สองชั่วโมงต่อวัน ถัดนั้น
อ่าตุ๊ลุง แล้วก็มันลึกเท่าใดครับ
หกเมตร
ลึกลงไปจากผิวดินเนี่ยหกเมตรเลย
หกเมตร แล้วก็ใช้เวลาหนึ่งเดือนถึงจะขุดลอกเสร็จพอขุดลอกเสร็จตอนนั้นก็ช่วงที่ขุดลอกนั้นพอดีไปอ่านหนังสือตำราตำนานพระธาตุ
อืม
การสร้างตำนานพระธาตุเป็นบอกไว้ว่า บ่อนี้เป็นบ่อหมักปูนโบราณ ซึ่งมีสูตรปูนโบราณชื่อว่าน้ำคำกล้วยตีบ น้ำคำกล้วยตีบก็คือกล้วยน้ำว้าประเภทหนึ่งเป็นอย่างเพราะว่าน้ำกล้วยเป็นเหลี่ยมๆเป็นของกล้วยตีบ
ก็ก๋วยตี๋คำเนาะ
ศึกษาน้ำคำกล้วยตีบไปศึกษากล้วยตีบแห่งกำหนึ่งเป็นบอกไว้ว่า มีสูตรน้ำคำกล้วยตีบนั้นมันจะมีหนึ่งบ่อน้ำสองน้ำสามปูนขาวที่เอาเป็นปูนขาวที่ปูนโบราณเนี่ยนะ
อืม ครับ
ส่วนหนึ่ง น้ำเอ่อหนังวัวหนังควายส่วนหนึ่งและ เอ่อยางเหนียวแห่งส่วนหนึ่งเอาทั้งหมดมาหมักรวมไว้ที่ในบ่อนี้
อืม
ใช้เวลาสามเดือนถึงหกเดือนถึงจะเอาความหนืดของ ของที่ความเหลวคนนี้ไปสร้างพระธาตุแทนปูนซีเมนต์เพราะอันนี้ต้องก่อนปูนซีเมนต์อยู่แล้ว
อืมครับ
อันนี้คือนี่ก็คือบ่อน้ำอีก
อันนี้บ่อปูน
ก็เมื่อเอาน้ำแห้งแล้วก็เกิดสงสัยว่าระหว่างบ่อหมักปูนโบราณกับ บ่อน้ำแกงนั่นมันคืออะไรอย่างก็เลยสงสัยเลยคือสามเณรขุดขุดตามที่นั่นขุดลงไปลึกประมาณสามบาทของบวก
อืม
บาทจอบบาทของบวกเนี่ยสามทีจะได้พบเป็นปูนขาวๆเนี่ยอยู่ใต้พื้นทั้งหมดเลย
อืม เป็นปูนขาวหมดเลย
เป็นปูนขาวหมดเลยแสดงว่า
ยาง ยางเหนียวนี่คืออะไรอย่างครับครับ
อาตมาเข้าใจว่านี่คือเป็นบ่อหมักปูนโบราณแน่นอนมาเกี่ยวกับภาษาน้ำแกง
อ๋อ
เกี่ยวกับสระน้ำแกงนั้นทำมันกติยามเหมือนกันว่าสระเมืองลำพูนนั้นมันเป็นประวัติศาสตร์สองใบ
อ๋อ
ใบที่หนึ่งเกิดขึ้นตั้งแต่พระนางจามเทวีมาเมื่อ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย พญาเมงรายมาเผา
ครับ
เพื่อจะรวม ลำรวมเมืองเหนือคือเป็นคือเป็นล้านนาเอาเมืองลำพูนไปรวมตัวก็เลยเผาขว้างไป
อืม
ตั้งแต่ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย แห่งสองร้อยปีเนี่ยเมืองลำพูนล้าง พอล้างปั๊บกลับไปดีขึ้นที่จังหวัดลำปางได้มีข้าศึกไปพักพม่าไปพักที่วัดพระธาตุลำปางหลวง แล้วก็คนลำปางบ่พอใจก็อยากจะทำร้ายข้าทัพพม่าก็เลยไปที่ขันอาสาประมาณสี่ห้าคนโดยการนำของนายทิพย์จ้างซึ่งมีอาชีพ นำจ้างป่ามาขาย
อืมครับ
และมีความสามารถสามารถไปฆ่าแม่ทัพพม่าได้
ครับ
เมื่อฆ่าตายแล้วเราพบกับกู้บ้านกู้เมืองขึ้นก็คือแม่ทัพพม่าแตกกระเจิงเปิ้นก็เลยวัดฮั่นต้องคืน ก็เลยบ่เอาวัดฮั่นไปที่วัดพระธาตุลำปางหลวงบ่เอาละย้ายมาสร้างที่เมืองเขลางณวัดพระแก้วดอนเต้าเป็นพระ
คือ
วางของ
อืม
เจ้าหน้าทิพย์ทาง
ครับ
คือเชื้อเจ้าเจ็ดตน มีลูกอยู่เจ็ดตนเจ็ดองค์ทั้งหญิงทั้งชาย
ครับ
และตนที่หนึ่งพอพอใหญ่มาแล้วตนที่หนึ่ง ได้เมืองมาครองลำพูนชื่อตัวหลวงคำฟัน
อืม
มาครองลำพูนก็ได้ ได้นามว่าณลำพูน
ครับ
คนที่สองชื่อว่าเจ้าหลวงกาวิละ ก็ไปครองเมืองเชียงใหม่ก็ได้กาวิละณเชียงใหม่คิดว่าณณณเนี่ยคงจะเกิดจากนี้ แล้วเจ้าเจ็ดตนนี้
อืม ครับผม
แล้วก็เกี่ยวกับกรณีสระน้ำแกงกับ บ่อมักปูนโบราณมันมีข้อต่อข้อแย้งกันว่าจากหลักสังเกตในการก่อสร้างปกติ ศิลาแลงเนี่ยหรือว่าปูนไออิฐบล็อกเนี่ยอิฐก่ออิฐมันจะต้องก่ออิฐ
ครับ
และกระฉาบอันนี้เอาวางเหมือนหมอนรถไฟ
อืมครับ
ตัดตัดก้อนหินเท่ากับหนึ่งประมาณเกือบเมตร แล้วทำกว้างประมาณเอาเป็นหมอนรถไฟแล้ววาง
อืม
วางเข้าไปทั้งสี่ด้านเลยทั้งสามด้านเลย
คือวางด้านข้างของมันนะครับ
ทั้งนี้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 แล้วก็อันนี้ตัว
อ๋อมันความจริงแบบมันจะเห็นเป็นก้อนเล็กๆแค่นี้เนาะมันเป็นก้อนยาวเนาะ
จะยาวเนอะ จะยาวเนอะ
อ๋อ ยาว
จะปาดแบบรางรถไฟ
อ๋อเป็นก้อนยาว
และเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ย มันมีคำถามที่เป็นคำตอบหายากก็คือว่าด้วยเหตุผลมันโจนกัน ข้อสันนิษฐานของอาตมาว่า ถ้าคุณจะทิ้งน้ำแกง
ครับ
คุณทำไมไม่เอาไปทิ้งที่แม่น้ำกวงใกล้แค่นี้
อืม ครับ
สองสระน้ำแกงถ้าคุณจะทิ้งน้ำแกงคุณทำไมถึงสร้างถึงขนาดนี้ เนาะมันน่าจะสร้างเป็นอย่างอื่นอันนี้ข้อแต่ต่อแย้งกัน คำว่าสระน้ำแกงของคนโบราณที่เขาอู้ไว้เป็นในประวัติศาสตร์ที่เขาว่า เมื่อก่อนนั้นนายช่างมาพักที่นี่ แล้วก็แม่ครัวอยู่นี่ ก็ทำมาหากินเพื่อจะสร้างพระธาตุนั่นละ แต่เขาก็จูง่ายว่าเอานี่คือสระน้ำแกง เขาก็มาแน่ใจว่าสระนี่สร้างขึ้นเมื่อใด แต่เกี่ยวกับพระธาตุแน่นอน ถ้าว่าระหว่างสูตรปูนโบราณกับสระน้ำแกงอะไรอย่างจะมาก่อนมาหลังก็แล้วแต่จะคิด เขาเลยบอกว่าตั้งแต่หนึ่งพันแปด หนึ่งพันสองร้อยถึงหนึ่งพันแปดร้อยในปัจจุบันประวัติศาสตร์เล่มหนึ่ง และสองพันตั้งแต่สองพันขึ้นมาเนี่ยประวัติศาสตร์แถบเล่มหนึ่ง เลยเลยแย้งกัน
อืม
เอาแล้วขอฝากนิดนิดหนึ่งเกี่ยวกับเมืองลำพูน
ครับ
เมื่อปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบ กว่า ว่านายยุคที่ว่านายนายอุดมพัวสกุลน่ะ แกไปได้ข้อมูลมาจากไหนก็ไม่รู้แกบอกว่าขออนุญาตท่านเจ้าคณะจังหวัด
ครับ ครับ
อนุญาตให้ผมขุดที่โรงหน้าโรงเรียนเมสนามหน้าโรงเรียนเวียงยอง เพราะผมสืบทราบมาว่าณที่ตรงนั้นพระยาเมงรายเอาหลักศิลาจารึกทั้งหมด
อืม อืม
และสิ่งบางสิ่งบางอย่างไปฝังไว้ที่นั่น
อืม
เข้าใจไว้อย่างนั้นผมอยากจะขอขุดค้นเจ้าอาวาสก็ไม่ยอมก็บอกว่ามันเหมาะสมไม่ที่ขอให้ถึงเวลาดีกว่า
อืม
ถ้าขุดออกมาในประวัติศาสตร์จะต้องเขียนแถมเล่ม
อ๋อ หลักเอ่อ
เอ่อซึ่ง หลักฐานมันก็มีถ้าโยมไปที่หลังเนี่ยที่เก้าขามป้อมที่ข้างพระเจ้าแดงนั่นนะ
พระเจ้าแดงครับ
มันจะมีแผ่นศิลาจารึกใหญ่ทั้งแผ่นหนึ่ง
ครับ
ไม่ใช่หินมาได้นะที่นี่คือแผ่นศิลาจารึกถ้าดูทิศตะวันตกจะมีตัวหนังสือนิดหนึ่งอยู่ข้างหลัง
อืม
นักโทษซึ่งนักโทษสมัยนั้นจะอยู่ที่วัดที่พิพิธภัณฑ์นี่ นี่คือคอก
ครับ
ของเมืองลำพูน เขาใจลากจากพุทธมาไว้ที่นี่
อืม
และมีพระพุทธรูปเก่าแก่สี่ห้าองค์ดรอาจารย์ธีรศิลป์ของ ของมชของเชียงใหม่ของมหาจุฬาเอาไปแกะสลักเรียบร้อยแล้วเอาไปไว้ที่หลังวัดพระยืนเออพระ ต้นแก้วนี่ไง ไปไว้หลายอันละ
อืม อืม
หน้าที่ตรงนั้นน่ะเป็นหลุมใหญ่ เป็นหลุมใหญ่คาดว่าจะขุดจากท่านไม่แห่งก็ได้
บ่อน้ำหน้าวัดพระธาตุเจ้าหริภุญชัยนะครับถ้าใครเดินทางเข้ามาทาง
อืม
จากปากหันหน้าเข้ามาวัดพระธาตุเดินทางเข้ามาปากประตูก็จะเจออยู่ทางด้านขวามือนะครับ ก็คือ เป็นพระเจ้าทองทิพย์หรือว่าเป็น วิหารพระเจ้าทองทิพย์เนาะตะลุงเนาะ
พระอุโบสถพระเจ้าทองทิพย์
ครับอ๋อเป็นพระอุโบสถเนาะ พระเจ้าทองทิพย์และนี่คือสระ เพราะว่าสระน้ำแกง แล้วก็ เรื่องเล่าก็อย่างที่
ตาม
พระคุณเจ้าได้เมตตา
ทำงาน
เล่าเรื่องไปนะครับ ก็เป็นสระน้ำแกงก็คือ แรงมันเนี่ยคือยาวเป็นเมตรเลยเนาะตุลุงเนาะ
ครับยาวยาวเนี่ยมันไม่ได้ห่างแค่นี้นะมันจะยาวเข้าไปเห็นอยู่
อ๋อ อ๋อแล้วแล้วติดต่ออย่างเหรอ
นะ แล้วต่อต่อพุทธทองที่ปากตาคือจะมียุค
อ๋อ ตรงเนี้ยเนาะ
ช่วงหนึ่งเขาคิดว่าจะระบายน้ำในวัดตรงนี้แต่ว่า
อ๋อ
เอาไปแล้วมันเกิดเป็นน้ำเน่าเพราะมันระบายไม่ได้ ก็เลยปิดตายอ่ะจะไม่ได้น้ำลงละ
อืม ปิดตายเลย อ๋อ
แต่ที่หันให้มาเข้าก็นะ
ตีดิงกีได้นะ ตีดิงกีได้เหรอวะ ตีดิงตีดิงกีขั้นแม่นก่อน
นะ ทางขวาแล้วก็มาตกมาตกมันจะมีเขาเอาไม้จุดกัน
อ๋อครับ
หมายความว่าตั้งเป็นตั้งแต่เป็นบ่อมาเนี่ยมันเคยมีการขุดลอก
อืม
แล้วโยมลองคำนวณพอแล้วว่ากี่ก้อนมาเท่ากับหนึ่งเมตร
อืมครับ อันนี้คือลึกลงไปประมาณ
กี่ก้อนเท่ากับหนึ่งเมตรครับ
อันนี้คือลึกลงไปประมาณหกเมตรเลยเดี๋ยวตัวลุงเนาะ
แต่ว่าลึกตรงนี้หกเมตรประมาณประมาณสี่ก้อนเนาะ
ครับ
สี่ก้อนจะได้ประหนึ่งเมตรไหม
หนึ่งสองสามเอาประมาณครับ
ประมาณนั้น แต่ว่าในในประวัติมันบอกว่า
อืม
หกเมตร หกเมตรพอนับจากห้าแล้ว นับจากไอ้
นับจากแรงเลยเนาะ
นับจากศิลาแรงโค้งถูกกีเดนมันมาถึง
อืม ลงไปหกเมตรผมจะธรรมดา
อ่าด็อกเตอร์อ่าคุณเหมือนกัน
สูง
คุณทองเจือทองเจือกัน
ครับ
ที่เป็นนักโบราณคดีเนี่ย
ครับ
แกมาบอกว่า อ่า ในสมัยแต่ก่อนคนเราจะสร้างอะไรมักจะเอาน้ำไว้ข้างหน้า
อ๋อครับ
ตามตามประวัติของนครวัดนครธมและ ปราสาทหินพิมายเนี่ย
อืม
เป็นตำราของเจงของจุ้งอะไรแต่แต่ว่า
ครับ
ท่านนี้มันเหมือนใจเพราะมันคนละส่วนกัน
ครับ อืม
ตามหลักมันต้องอยู่ center ครับกลางนี่อันนี้มันค่อนไปทางโน้น
อืมครับ อืม
แสดงว่าสร้างคนละสมัย
สร้างคนละยุคคนละสมัย
แสดงว่าตอนที่สร้างสระเนี่ยถ้าโบสถ์มันยังไม่เกิดเนี่ย
อืมครับแต่โบสถ์นี่ก็อายุมีประวัติว่าสร้างมาปีไหนแล้ว
แต่อย่างที่ว่าว่าพระธาตุเนี่ย
ครับ
เกิดขึ้นเมื่อพศหนึ่งพันสองสี่ร้อยสี่สิบ
ครับ
ประมาณหนึ่งพันกับยี่สิบปีแล้วทีนี้
อืม
อย่างที่ว่านะเมืองว่าพระธาตุหริภุญชัยเนี่ย บ่มีผมมีพระอยู่
ครับ
เป็นฝ่ายควบคุมของห้าห้ากษัตริย์
ทิ้งร้างไว้นะ
ถ้ามากษัตริย์จะเปิงใจผู้สุรูปไหนก็ถึงจะเอามา มามาปั่นปอน
อืม
จะบันทึกก็ต่อเมื่อพันสองพันสี่ร้อยกว่ามันนี่ก็ได้
เป็นวัดหน้าหมู่ อืมครับ
นอกนั้นไม่มีบันทึก
ตอนนั้นไม่ได้บันทึกเนาะ ก็กว่าจะผ่านไปแต่ละปีก็มีเรื่องราวอย่างต่างๆเนาะตุลุเนาะ
มันต้องมี
มันมี แล้วครับอุโบสถนี่ก็สร้างมาเมื่อเนาะนี่ยังมีอัน
เนี่ยเนี่ยอันเนี้ย
เนี่ยเนี่ยครับ
อันนี้ก็ศิลาจารึกเออไม่ใช่แผ่น แผ่นใบเสมาคือตัวนี้
พระธาตุสีมาสีมาหิน
ตัวนี้เลยแต่ในสมัยนั้นมันบ่มีมันบ่มีปูนซีเมนต์เชื่อ
อืมครับ ครับก็เราใจ
เป็นเราหินแตนหนึ่งอันสองอันสามอันสี่อันมีสี่อันนะครับ
ครับเห็นนี้ ครับ
เพราะฉะนั้นจะมีสี่นี่ สี่สามสิบสอง
สิบสองสิบสองสิบสองก้อน
สิบสองก้อนอ่า
สมัยเมื่อก่อนแสดงว่าเมินขนาดนั้นเนาะ
แต่ว่าแต่ว่าในสมัยใหม่นี้ ก็อย่างอันนี้อันนี้โบราณเนาะ
ของโบราณเนาะ
วัดนี้ต้องใช้คำว่าสี่ก้อนเพราะว่าเป็นพระอุโบสถ หรือเป็นวัดพระอารามหลวง
อ๋อพระธาตุ
แต่ถ้าวัดธรรมดาไม่ใช่ต้องมีแค่สามก้อน
อืมครับ
เพราะเป็นวัดธรรมดา
อืม
วัดนี้คำว่าพระวิหารได้พระอุโบสถได้แต่วัดต่างๆไม่สามารถเติมคำว่าพระได้
ครับ อ๋อ
เพราะเป็นวัดธรรมดาวัดราชอันนี้คือวัดหลวง
อ๋ออันนี้วัดหลวงก็ต้องมีคำว่าพระนำหน้า
อ่ามะว่าเขามันดีพระนำหน้า
ด้านละสี่ก้อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายุคใหม่นี่จะเห็นแค่สี่อันก็เก้าอันแต่ยุคก่อนเนี่ยมี
ครับ
จะมีอยู่ที่วัดพระศรีสรรเพชญที่อยุธยาที่หนึ่ง
ครับ
อันนั้นเป็นหินสองก้อนแทะกัน
อืม
ใบเสมา คือเขต เสมาแปลว่าเขต เขตแบ่งเขตปักแบนของพระเจ้าอยู่หัว
อืม ในความรู้หลากหลายเลยวันนี้วันนี้มาแกะเปลือกของ
<laughs>
<laughs> มาเขาเรียกว่ามา ดูเรื่องราวของ ประวัติความเป็นมานะครับของวัดของวาอารามต่างๆนะครับก็เลยพลาดไม่พลาดโอกาสเก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะครับ ที่ดีคือสระ เขาเรียกว่าสระน้ำแกงแต่ว่ามีเรื่องเล่าอะไรที่มันมากกว่าน้ำแกง
น้ำแกงก็เรียก สระบ่อหมักปูนโบราณก็เรียก
สระสระบ่อแบบปูนโบราณก็เรียกนะโอเค
ตรงนี้ตรงนี้
<laughs>